สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะวันนี้น้องกันก็อยู่ที่
อ๋อ
นครสวรรค์นะคะวัดเกรียงไกรเหนือน้องกันก็จะมาขอบคุณทุกท่านนะคะ FC ทุกท่านที่ร่วมทำบุญนะคะในส่วนของงานที่เราจะทำพื้น หลวงพ่อกลิ้งองค์ใหญ่นะคะตอนนี้น้องกันอยู่ที่วัดนะคะน้องกันก็อยู่กับกรรมการวัดแล้วก็หลวงพ่อ ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดนะคะก็เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวน้องกันจะขอสอบถามนิดนึงนะคะว่าในส่วนเนี้ยถึงไหนแล้วบ้างคะหลวงพ่อคะ
จะเป็นเจ้าวาดครับเจ้าวาดวัด อ่า
ก็ขออนุโมทนากับญาติโยมสาธุชนที่ได้ร่วมทำบุญทำกุศล
ขอเชิญเลยครับ อ่า อืม
ตอนนี้พื้นของ
ที่นี่นะคะ
หลวงปู่กลิ้งของเรา
เนี่ยค่ะ
อ่า
ก็ใกล้จะเสร็จแล้วก็ประมาณอีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็เสร็จแล้ว
อ๋อ อ๋อค่ะช่วงนี้ติด
อ่าอ่า
ก็เริ่ม
สงกรานต์เนาะ
ใช่ปิดสงกรานต์อยู่ปิดสงกรานต์อยู่
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วถ้าในส่วนของตอนเนี้ยคือเราจะทำในส่วนของทำพื้นเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะแล้วจะมีงานต่อไปเนี่ยก็คืองาน
อ่า
ก็คืองานกฐินก็ฉลอง
กฐิน แล้วก็ ฉลอง
จะฉลอง
อ่าฉลอง
อ๋อ
หลวงปู่
หลวงปู่ไปพร้อมกันเลย
พร้อมกันเลย
อ๋อก็คืออีกงานต่อไปเนี่ยที่เราจะทำต่อเนี่ยนะคะก็คืองานกฐินของวัดเกรียงไกรเหนือนะคะแต่วันที่เท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวน้องกันแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งแล้วก็ฉลองหลวงปู่นะคะที่เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็วันไหน
เออ อ่า เออ
ก็จะแจ้งให้ทราบแต่ในช่วงของกฐินช่วงเข้าพรรษาออกพรรษานะคะ
อ่า ครับ อ่า
ช่วงนี้เราก็จะทนุบำรุงให้เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะคะก็ไม่ทราบว่าตอนนี้ทางกรรมการวัดแล้วก็ทางวัดเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ ทางวัดเรานะเราก็ได้ร่วมกับ หลวงพ่อเจ้าวาด
ค่ะ
นะเราก็จะได้ดูแลส่วนหนึ่งที่เอามาทำหินขัดนะ
ค่ะ
อ่า
ส่วนพวกหนูตอนนี้ก็มันก็ใกล้แล้วนะไปแล้ว80
ค่ะ
กว่าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อ่า
คือจริงๆแล้วตอนนี้มันยังติดเรื่องสงกรานต์อยู่
อ๋อ
ลูก
อ่าอ่า
ค่ะ
ก็คงมาภายในไม่กี่วันแล้วนะถ้าเขามาทำเองนะ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
คงก็ ประมาณสักอาทิตย์กว่าๆมันน่าจะเสร็จตอนนั้น
อือฮึ
อืม
นะตอนนั้น คือตอนนี้นะที่ทางวัดเกรียงไกรเหนือของเราคิดว่าจะฉลอง
ค่ะ
สรุปแล้วเราจะเอา งานกฐิน
ค่ะ
นะก่อนงานกฐินประมาณสัก2 วันพอวันที่ 3เราจะทอดกฐิน
อ่าฮะ อ่าฮะ อ๋อก็คือฉลองก่อนแล้วก็จะต่อเนื่องไปเลยใช่ไหมคะ
ซึ่งจะต่อเนื่องกันไปเลย ฉลองก่อนลูก
ได้ค่ะ
ฉลองเสร็จแล้วเราก็ทอดกฐินเลย
อ่าฮะ
อ่า
ซึ่งจะไม่ให้มันยุ่งยากตลอดไปถ้าทำงานต่อเนื่องเลย
ใช่ค่ะ
จะง่าย
ง่ายกว่านะคะก็ถ้ายังไงนะคะน้องการฝากพี่ๆ
นะ
อืม
เพื่อนๆทุกท่านด้วยนะคะค่ะตอนนี้นะคะก็ยังทำบุญต่อเนื่องได้จนถึงกฐินนะคะน้องกันก็ยังเปิดพระให้เช่าบูชาอยู่ตลอดเวลานะคะจนถึงกฐินเราก็ยัง เงินก็ยังเข้าในส่วนของทางวัดโดยตรงเลยนะคะถ้ายังไงพี่ๆเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้ตลอดเวลานะคะถ้ายังไงน้องกันฝากคลิปนี้ด้วยนะคะช่วยกันทนุบำรุงศาสนานะคะเราจะได้มีศาสนาไว้สืบทอดศาสนาให้ลูกหลานเราต่อไปภายภาคหน้าค่ะขอบคุณนะคะ
อ่า
ครับ
ครับ
ขอบคุณนะค
สวัสดีครับสวัส
สวัสดีคร
ะ
ดีค
สาธุ
ั บ
รับสวัสดีครับ
สาธุอนุโมทนาโยม